จุดนี้คือทุ่งบางเขนนะครับ และที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นเจดีย์ก็คือวัดพระศรีมหาธาตุนั่นเอง ซึ่งสร้างในพ.ศ. 2484 นะครับ สร้างเพื่อเป็นการฉลองการเปลี่ยนแปลงสู่ระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งวัดก็จะอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์พิทักษ์ประชาธิปไตยนะครับ หรือวงเวียนหลักสี่นะครับ โดยตอนแรกนะครับเขาจะชื่อว่าวัดประชาธิปไตยนะครับ แต่ต่อมาก็ได้เดินทางไปอินเดียนะครับ เพื่อขอพระบรมสารีริกธาตุและต้นศรีมหาโพธิ์เป็นกิ่งนะครับ มาปลูกภายในวัด ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดพระศรีมหาธาตุนั่นเอง ซึ่งวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ จัดเป็นอารามหลวงชั้นเอกนะครับ ชนิดวรมหาวิหารนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันรอบๆทุ่งบางเขนนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ความเจริญก็ครอบคลุมทุกอณูนะครับ ไปดูปัจจุบันกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
และข้างหน้าผมก็เป็นต้นโพกลางน้ำอยู่กลางเกาะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกาะนะครับผม ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับผม ซึ่งมีสององค์นะฮะ องค์นี้ก็เป็นปรางนาคปรกนะครับผม ก็จะมีนาคเจ็ดเศียรนะครับ ปกคลุมอยู่นะครับผม ซึ่งอยู่กลางเกาะนะครับ ตรงนี้เป็นเกาะกลางน้ำนะครับผม วัดพระศรีมหาธาตุโปรดแต่งกายเรียบร้อยแล้วก็ถอดรองเท้านะครับ ห้ามใส่แขนกุดสายเดี่ยวเอวลอย ห้ามใส่กางเกงกระโปรงสั้นเหนือเข่า ห้ามสูบบุหรี่นะครับผม แล้วก็ถอดรองเท้าไว้นี่นะครับ ไม่หายแน่นอน ข้างในก็ร่มรื่นนะนี่ มีตู้ทำบุญ มีคนมากันเยอะเลยอะ มีพระด้วย ครับ รอบๆเขาก็ตกแต่งนะ เงียบร่มรื่นอยู่นะครับ เราขึ้นไปดูข้างบนกัน ซึ่งก็ไม่มีอะไร ข้างในมีพระธาตุอีกองค์นะฮะ เข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไร อ๋อ มีพระธาตุอีกองค์นะ มีคนนั่งสมาธิกันนะครับ ซึ่งภายในนี้นะครับ มีคนมานั่งสมาธิรอบฐานเลยนะครับ เราอย่ารบกวนนะครับ แต่เราก็จะได้ยินเสียงเครื่องบิน อยู่เนืองๆนะฮะ เราเจอแล้วครับ คนที่อยู่ประจำวัดเรามาสัมภาษณ์หน่อยครับ สวัสดีครับ วัดพระศรีมหาธาตุเป็นไงบ้างครับ นักท่องเที่ยวเยอะไหม นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ เยอะเยอะเยอะโอ้โห แล้วหนูเฝ้าที่นี่นานยัง ไม่พูดครับผม น้องก็สำรวมนะครับ น้องก็ว่าอย่าใช้เสียงนะครับในวัด ไปแล้วนะ ไปนะ โอเค บ๊ายบายครับ โอเค ไปชมวัดกันไหมไป น้องพาไปชมวัดไหม นอนก่อน ไปทางไหนครับ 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 ไปไหนต่อ พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอเค เอ้า มีเหมือนกันแฮะ เห็นไหม มีเหมือนกัน เพื่อนไหม ไป มีเหมือนกัน ดูสิ นี่ครับ เหมือนกันเดะเลยครับ สองตัว อ้าว นี่ก็เหมือนกันเลย ไปครับ ไปแล้วนะ โอเค ซึ่งรอบฐานเราก็จะเห็นพระประจำวันนะครับทำบุญกันได้นะครับ หรือใครจะไปนั่งสมาธิก็ขึ้นข้างบนเลยนะฮะ ได้ ไปกันต่อครับ นี่ครับ โอ้พระเยอะเลยครับตรงนี้ ไหว้พระก่อนนะครับ เอาไงครับเฝ้ารองเท้าเหรออ๋อน้องเป็นคนเฝ้ารองเท้านี่เอง จ้าเฝ้ารองเท้าต่อไปนะครับไปแล้วนะ รองเท้าไม่หายนะครับเพราะมีน้องเฝ้าอยู่ พี่ไปนะขอบคุณนะที่เฝ้ารองเท้าให้นะครับผม และนี่ก็คือวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนั่นเองนะครับ